ผมขอเกริ่นก่อนว่าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
ตัวเลข0มาถึงเก็บความรู้สึกและ79ก็จะ support ทำนองเดียวกัน
รู้ได้ไงวะรู้ได้ไงวะคนที่บ้านผมบางคนยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย
อาจารย์มีส่วนลดไหมครับ
สวัสดีครับผมบอม AK บอมหยาบนะครับ ผมได้มาดูเบอร์มงคลซึ่งผมขอเกริ่นก่อนว่าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ว่าเพื่อนผมแนะนำมาว่ามีเบอร์มงคลแล้วชีวิตอะไรดีขึ้นเนี่ยผมเลยมาให้อาจารย์นิติกิจลองมาวิเคราะห์เบอร์ผมที่ผมให้เบอร์ไปว่าชีวิตเป็นไงบ้างกับเบอร์ตรงกันไหม
อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์เบอร์ของช่างภาพหนุ่มเนี่ยอายุ 26 ปีเนาะซึ่งอาชีพก็น่าสนใจเรามาดูซิว่าเบอร์รหัสชีวิตเกี่ยวกับอะไรบ้างเบอร์ที่เห็นเป็นเลขที่ใช้มันยาวนานถึง 8 ปีนะครับใน 7 ตัวท้ายเนี่ยจะเป็น 4900791 นะครับเลขที่มีการกดซ้ำที่เราเห็นพร้อมกันก็คือมีเลข0นะครับมีเลข0 2 ตัวตัวเลข0มาถึงเก็บความรู้สึกหรือไอเดียที่วิ้งวังแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ก็ได้และ 79 ก็จะ support ทำนองเดียวกันคือเป็นคนชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเช่นว่าสมมติครอบครัวชอบทำอะไรตัวเองก็จะแหวกแนวไปอีกอย่างเป็นคนคิดอะไรไม่เหมือนคนทั่วไปมีความแหวกแนวอยู่ตลอดถ้าในเรื่องของโอเคอาชีพศิลปะก็น่าจะเป็นประโยชน์
เบอร์นี้ก่อนใช่มากผมจะเก็บแบบว่าทุกเรื่องเลยหรือเรื่องที่เครียดมากๆจะต้องหาใครปรึกษาผมก็จะไม่ปรึกษาผมรู้สึกว่าผมไหวแล้วก็เรื่องอะไรนะ
คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่น
เอาพี่เล็กเมื่อเขาบอกว่าที่บ้านทำอะไรเงี้ยอันนี้จริงเลยเพราะบ้านผมพ่อเปิดอู่ซ่อมรถแล้วก็เปิดร้านขายของด้วยแต่ผมแบบว่าตั้งแต่เด็กเลยบอกพ่อว่าอยากทำอะไรเองจะไม่เอาอะไรที่บ้านเลย
แต่มองในด้านเสียเนี่ย00 แล้วยิ่ง007เนี่ยมาแทนความเครียดเก็บความรู้สึกอาจจะดูภายนอกดูสดชื่นสดใสยิ้มแย้มร่าเริงแต่ข้างในใจเนี่ยอาจจะเป็นคนจริงจังเป็นคนเครียดเป็นคนเก็บตัวมากกว่าที่เห็นถ้าเราจะได้เจอตัวเขาบางทีเพื่อนสนิทต้องสนิทมากหน่อยเนาะถึงได้เจอบ่อย
เป๊ะปะอันนี้โคตรเป๊ะเลยอ่ะ
ขนลุกเลย
เนอะซึ่งผมแบบว่าอยู่กับเพื่อนเงี้ยผมจะหัวเราะอย่างเดียวเลยอยู่กับเพื่อนจะให้เพื่อนจะต้องยิ้มต้องฮาแต่ถ้าผมอยู่คนเดียวที่บ้านผมจะเก็บเยอะเก็บเก็บเก็บแต่ไม่พูดออกมาแบบคิดว่าตัวเองไหวอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเลขเป็นเลขโลกส่วนตัวสูงนิดนึงทีนี้ 49 หมายถึงสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีข่าวสารความว่องไวนวัตกรรมใหม่ๆสนุกสนานกับเรื่องพวกนี้ในยะหนึ่งตัว 900 อาจจะหมายถึงเทคโนโลยีที่เป็นล้ำสมัยหรือโบราณสุดก็ได้อาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์เชิงโบราณก็ได้อาจจะมีเลขดีที่ผมว่าโอเคนะครับก็คือตัวเลข 91 ซึ่งในอาชีพของช่างภาพสายศิลปะคือต้องมีชื่อเสียงเนาะ9119 คือชื่อเสียงแต่ชื่อเสียงมันขัดแย้งในตัวเลขในทั้งหมดรหัสเนี่ยโลกส่วนตัวสูงแต่คนนี้ดังนะมีชื่อเสียงก็จะเป็นชื่อเสียงเฉพาะกลุ่มหรือเป็นคนที่ถ้าดังแล้วก็จะไม่ชอบออกไปวุ่นวายไปสังคมมันก็เลยทำให้ดูขัดเหมือนกับเราต่อยได้ไม่สุดแขนทำแล้วมันไม่ถึงที่สุดน่าจะลองเปลี่ยนแต่ถ้าเรามองโดยรวมเนี่ยมีไอเดียมีความฝันไกลมีโปรเจกต์หลายอย่างเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่นอาจจะเป็นไฟที่ดีแต่ถ้ามองระยะยาวถ้าวันหนึ่งต้องไปทำธุรกิจอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเราจะติดเกินอาจจะมีความสามารถเก่งพิเศษกว่าคนอื่นแต่เราก็จะไม่ชอบไปสังคมหรือไปวุ่นวายมันก็จะขัดแย้งกับเรื่องของการหาเงินอันนี้ตัวเลขเนี่ยมีบุคลิกภาพชัดเจนว่าเป็นคนสายศิลปะเป็นคน ชอบแบบนี้คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าไม่เหมาะสำหรับระยะยาวทำธุรกิจหรือการเข้าสังคมถ้ามุมมองที่แนะนำการพลิกชีวิตด้วยตัวเลขให้ผู้คนเนี่ยผมมองว่าแบบนี้น่าจะระยะยาวไม่น่าจะเหมาะ
เขาบอกว่าเรื่องการเข้าสังคมแล้วก็เรื่องการธุรกิจอันเนี้ยตรงเพราะว่าแบบว่าเวลาผมเจอคนเนี้ยผมมีโหมดตัวเองว่าแบบอยู่กับคนนี้ผมต้องเป็นโหมดไหน
แล้วก็เลข00ถ้าติดตามกันมาพอสมควรจะรู้ว่ามันเป็นตัวเลขที่กระตุ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆฉะนั้นไม่มีดีกว่าและยิ่ง007เนี่ยก็คือเครียดอมทุกข์หรือเป็นคนที่จริงจังมากกว่าปกติมันจะกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ทุกข์กับสิ่งแวดล้อมเนาะแต่กดดันตัวเองเก่งอันนี้น่าจะเปลี่ยนน่าจะโอเคกว่าก็มีส่งมาให้ดูเพิ่มก็จะมีเรื่องของอาชีพของแฟนต้องบอกว่าคุณแฟนเนี่ยหาเงินเก่งมากเพราะว่าเลขแบบนี้คือเลขแม่ค้าเลขคนที่มุ่งแต่หาเงินจะบอกว่างกก็ได้คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นแผน
รู้ได้ไงวะรู้ได้ไงวะแฟนหาเงินเก่งแม่ค้าอะไรเงี้ยโคตรตรงเพราะว่าแฟนผมชอบแบบหาเงินแล้วก็ชอบทำไปเรื่อยตอนนี้เปิดร้านขายเปิดร้านเหล้าเปิดร้านน้ำผงเปิดร้านขายมาล่าก็บางทีก็เจ๊งหรืออะไรนะแต่อยากทำทำก่อนเพราะเขาชอบหาเงินมากแฟนผม
เพราะว่ามันมี 861 64 63 ซึ่งเอียงไปในทางการหาเงินเก่งแล้วก็ใช้ตังเปลืองแต่ก็ต้องบอกว่าใช้เยอะแต่เขาหาได้เก่งมันก็เลยถูถูไถๆไปด้วยกันแล้วเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยดูแล้วเบอร์แฟนเนี่ยค่อนข้างดีแต่ก็ถือว่าเสียอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเอาตารางมาเทียบเนี่ย86ถือว่าเป็นเสียนะครับในตารางตัวเลขที่ผมทำไว้ ก็เอาเป็นว่าเบอร์แฟนเนี่ยปัญหาเขาน้อยกว่าเราถ้าเปลี่ยนจะได้สุขสว่างสดใสสดชื่นมีเงินมีทองอะไรมากมายเพราะว่าเลขที่ใช้เนี่ยไม่มีเลขเงินนะครับโดดเด่นคือเรื่องความคิดแล้วก็ชื่อเสียงแต่ว่าเงียบขรึมมันจะกั้นโอกาสอันนี้ที่ให้ข้อมูลเพิ่มเนาะเบอร์คุณพ่อนะครับก็จะเป็น0037555เนาะลักษณะนี้ถ้าคุณพ่อทำธุรกิจก็เป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้งเพราะว่าเลข5เยอะคือสติปัญญาสูงคิดอะไรลึกซึ้งแต่บางทีก็คิดมากนิดหนึ่งเป็นที่ปรึกษาชั้นดีชั้นยอดเลยแต่ก็ห่วงว่าท่านมี0037เนี่ยมันจะแทนคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นคนที่จริงจังเครียดมากทีนี้เลขอ่อนโยนที่คุณพ่อมีมันไม่มีเลขอ่อนโยนฉะนั้นเขาจะแสดงออกค่อนข้างตรงไปตรงมาหรือบางทีก็ดูดุเกินไปถ้าใส่เลขผ่อนคลายเช่นเลข2เลข6ผสมผสานเลขเมตตาเข้าไปน่าจะเครียดน้อยลงแล้วก็ทำให้มีความสุขมากกว่านี้
พูดเรื่องคุณพ่อไม่ค่อยอ่อนโยนอันนี้ใช่เรื่องงานเรื่องอะไรบางทีลูกค้าทำไม่ถูกต้องพ่อผมก็ไฟท์ดุอะไรที่มันไม่ถูกต้องเงี้ยจะเข้มเลยแต่ถ้ากับผมนะพ่อผมจะไม่ดุไม่อะไรเลย
อันนี้ที่เห็นข้อมูลเนาะมีแค่3ท่านต้องบอกว่าตอนนี้ผมอยากให้มีเลขที่หาเงินเก่งและมีเลขเสน่ห์จะทำให้วิชาชีพของช่างผ้าหรืองานอื่นๆที่เราจะมีในอนาคตมันทำได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้เลขไม่ค่อยปังแนะนำว่าเก่งบวกเฮงรับรองว่า work แน่นอน
เอาก่อนอันนี้แบบเขาบอกให้เปลี่ยนเบอร์แล้วพออาจารย์พูดแบบโคตรตรงยิ่งเรื่องผมอะคือแบบคนที่บ้านผมบางคนยังไม่รู้เลยเพราะว่าผมจะไม่แสดงว่าผม nice ตลอดเวลาถามเพื่อนได้เลย ผมมาตั้งตอนที่แบบทักว่าแฟนผมอะหาเงินเก่งรู้ได้ไงวะแบบอาจารย์โคตรแม่นอะ รู้ยันแบบเบื้องลึกผมอะแบบจิตใจผมที่ผมรู้สึก เรื่องจิตใจคนที่ลึกๆอ่ะมันยากที่จะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนอ่ะแต่เนี่ยเขารู้ว่าผมข้างในเป็นยังไงอะไรเงี้ย แปลกมาก
มีอะไรอยากถามอาจารย์เป็นพิเศษไหมเผื่อพวกผมส่งคำถามกลับไปให้ส่วนตัว
อาจารย์มีส่วนลดไหมครับ
<laughs> ผมมากครับมากครับ